รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ บริษัทคารวะ 6 จำกัด TUF เสนอ
มาดามตวง Food Work สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมาดามตวง Food Work นะคะ ทุกวันพุธทางโมเดิร์นไนน์เวลาบ่าย 2:15 แบบนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาดามตวงพาไปชิมอาหารอร่อย ระดับมิชลินสตาร์ที่ฮ่องกงนะคะ วันนี้มาดามตวงจะพานั่งเรือไปต่อที่มาเก๊าค่ะ เพราะที่นั่นมีอาหารอร่อยไม่แพ้กับฮ่องกงเลยนะคะ ช่วงมาตามตวงวันนี้ไปชิมร้านอาหารที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์3 ปีซ้อนถึงมาเก๊าค่ะ ช่วงอร่อยแบบตวงพบกับพิธีกรที่เกิดมาคุย คุณวู้ดดี้วุฒิธรมิลินทจินดา กับเมนูบีฟเวลลิงตัน และช่วงใหม่ของรายการทำตามตวงกับเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ Easy Caramel Custard คัสตาร์ดเนื้อนุ่มเนียน หอมอร่อย สไตล์มาดามตวงค่ะ คุณก็ทำได้นะคะ
ช่วงมาตามตวงสนับสนุนโดย TUF ช่วงมาตามตวงวันนี้มาดามตวงพาคุณผู้ชมมากินของอร่อยที่เกาะมาเก๊าเกาะที่เคยเป็นอาณานิคมของประเทศโปรตุเกสที่นี่มีอาหารน่าสนใจมากมายแต่ก่อนที่จะไปชิมของอร่อยนั้นเรามาเริ่มต้นกันที่นี่กันก่อนเลยดีกว่าครับประตูโบสถ์เซนต์พอลหนึ่งในโบราณสถานของเกาะมาเก๊าที่ยูเนสโกจัดรวมไว้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมประตูแห่งนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองมาเก๊าใครที่มาเที่ยวก็ต้องแวะเวียนไปถ่ายภาพเป็นของที่ระลึกซะหน่อยใกล้ๆกับโบสถ์เซนต์พอลก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งสุดฮิตที่นักท่องเที่ยวมากมายนิยมมาซื้อของกินของฝากมีชื่อว่าเซนาโดสแควร์ของกินเด่นๆบริเวณนี้มีอยู่2อย่างครับคือเนื้อหมูแผ่นและทาร์ตไข่ทุกร้านจะมีให้ชิมก่อนตัดสินใจซื้อส่วนทาร์ตไข่ถือว่าเป็นขนมที่มีชื่อเสียงในมาเก๊าใครมาถึงไม่ควรพลาดมาดามตวงแอบกระซิบมาว่ารสชาติของทาร์ตไข่ที่ร้านในบริเวณนี้อร่อยอันดับต้นๆตั้งแต่เคยกินมาเลยทีเดียวมาถึงอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเป็นซอยที่ประเทศไทยไม่มีมีชื่อว่าซอยลูกชิ้น
ตรงนี้นะคะเรียกว่าตรอกลูกชิ้นของมาดามตวง คนคิวซื้อลูกชิ้นเนี่ยเยอะมากค่ะ ลูกชิ้นที่นี่เขามีขายสารพัดลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นปลาหมึกลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูนะคะ ไปกันค่ะไปดูค่ะว่าลูกชิ้นที่นี่หน้าตาเป็นอย่างไรทำไมคนถึงต้องคิวกันเยอะขนาดนี้ไปค่ะ
ซอยแห่งนี้มีแต่ร้านขายลูกชิ้นทั้งซอย ซึ่งที่นี่วัยรุ่นเขานิยมมาก ต่อคิวกันยาวเหยียด สั่งกันมากินเป็นชามๆ ถ้วยหนึ่งตกราคา 400 บาท ลงขันกันกินขนาดนี้มาดามตวงเลยสงสัยแต่ไม่อยากลงทุน ขอไปแจมกันแบบเนียนๆแบบนี้
Fish ball fish ball
หลังจากกินกันมาหลายจุด มาดามตวงก็พาเราไปที่ร้านที่มาดามตวงอยากชิมมากๆ มีชื่อว่าร้านอันโตนิโอครับ ร้านนี้เขาได้รับรางวัลมิชลินไกด์หรืออาหารดีเด่น 3 ปีซ้อนโดยเจ้าของร้านเป็นชาวโปรตุเกส
เข้าไปดูค่ะไปชิมว่าเป็นยังไง
เมนูแรกที่เชฟเตรียมวันนี้เป็นไส้กรอกโปรตุเกสที่ใช้การย่างด้วยสุราสำหรับทำอาหารหลากหลายชนิด ทำให้มีกลิ่นหอม รสชาติมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครเลยทีเดียว
เชฟบอกว่าตัว ไส้กรอกอันนี้เนี่ยเอามาจากโปรตุเกสเลยนะคะแล้วก็ข้างในเนี่ยใส่พวกเครื่องเทศแล้วก็ใส่พริกหวานลงไปนะคะ หมักเอาไว้ประมาณ 3-4 เดือนนะคะเพื่อให้รสชาติของไส้กรอกอันนี้เนี่ยเข้มข้นจะเข้มข้นขนาดไหนเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ
มาถึงเมนูที่ 2 ซีฟู้ดรวมมิตรกระทะทองแดง เป็นเมนูที่มีเคล็ดลับมากมาย โดยวันนี้เชฟอันโตนิโอก็เผยเคล็ดลับสำหรับแฟนๆรายการมาดามตวง Food Work โดยเฉพาะ เริ่มต้นจากการอุ่นน้ำมันมะกอกตามด้วยหัวหอมซอย กระเทียมสับ พริกหวาน มะเขือเทศ ซอสจากพริกหวาน พริกป่น หอยลาย ปลาหมึก น้ำสต๊อกจากอาหารทะเล ใบกระวาน ตามด้วยน้ำสต๊อกที่เหลือ หลังจากนั้นใส่ซอสพริกสูตรโฮมเมด ตามด้วยปูทะเลสดๆ หอยเชลล์ กุ้งลายเสือ ปิดท้ายด้วยมันฝรั่ง ปิดฝาเคี่ยวจนงวด เพื่อให้รสชาติของเครื่องเทศซึมเข้าไปในเนื้ออาหารทะเล ได้รสชาติเข้มข้น หอมถึงเครื่องสไตล์โปรตุเกส รสชาติจะออกมาเป็นอย่างไรต้องไปฟังจากมาดามตวงเลยนะครับ
และนี่ค่ะคือหน้าตาของ ซีฟู้ดในกระทะทองแดงของเชฟเนี่ยค่ะ รสชาติที่เข้มข้นด้วยซอสมะเขือเทศแล้วก็ เผ็ดนิดๆเป็นพริกของโปรตุเกสค่ะหอยสดจริงๆหวานหวานหวาน work ค่ะ
ปิดท้ายเชฟยังจัดของหวานอร่อยๆอย่างเครปซูเซตที่ถือว่าเป็นของหวานที่มีความยากในการทำมาก แต่อร่อยคุ้มค่าการรอคอย ดูสิครับไฟลุกท่วมอย่างกับผัดผักบุ้งไฟแดงเลยทีเดียว ใครที่มีโอกาสมามาเก๊าก็อย่าลืมมาแวะชิมร้านนี้ได้นะครับ
และนี่นะคะเป็นผลงานฝีมือของเชฟอันโตนิโอนะคะมาดามตวงต้องขอขอบคุณเชฟอันโตนิโอมากนะคะ Thank you very much chef
ครับคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Seafood at Home กับมาดามตวง
ช่วง Seafood at Home วันนี้ค่ะ มาดามตวงภูมิใจนำเสนอเชฟผู้มากความสามารถจาก TUF ค่ะ คุณสกอตค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้คุณสกอตมาในเมนูสเต็กแซลมอนซอสกระเพราค่ะ กระทะเทฟลอนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันไปอันนี้นะคะ ปลาแซลมอนแช่แข็งจาก TUF ค่ะ เราเอาด้านสวยงามลงกระทะก่อนค่ะ แล้วเราก็ทำซอสผัดกะเพราค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ กระเทียมค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ปลาแซลมอนแช่แข็งที่เอามาสับพอหยาบๆนะคะ น้ำปลาค่ะซีอิ๊วดำนิดนึง น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาลค่ะ ใบมะกรูดค่ะ เกลือค่ะ พริกไทยดำค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สเต็กปลาแซลมอนซอสกะเพราค่ะ จากปลาแซลมอนแช่แข็งของ TUF นะคะ
อร่อยมาก
Seafood 4 TUF ช่วงหน้าพบกับพิธีกรที่เกิดมาคุย คุณวู้ดดี้วุฒิธรมิลินทจินดากับเมนู beef Wellington เนื้ออบในแป้งพายสไตล์ฝรั่งเศส ชิ้นบิ๊กเบิ้มทำชิ้นเดียวกินได้ทั้งหมู่บ้าน อีกสักครู่เดียว
มาดามตวง Food Work